นี่คือตัวกินมดที่เดินหลงทางมาค่ะ
อุ้มกลับบ้านซะเลยเนี่ย
จามอนนะคะ เจอน้องตัดสินใจรับน้องมาเลี้ยงค่ะเขาและแฟนนะคะ ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ผมไม่ใช่หมีและก็ไม่ใช่ช้างด้วยอ่ะ ผมแค่มีงวงเฉยๆนะ
น้องคือตัวกินมดค่ะ วันหนึ่งกินมดได้ถึง 35,000 ตัวกันเลยทีเดียวค่ะ
ก็ผมตัวใหญ่แล้วผมก็ต้องกินเก่งด้วยอ่ะ
ตอนนี้น้องดูซึมๆนะคะ เหมือนพลัดหลงจากบ้านมาค่ะ ยังปรับตัวไม่ได้ แต่พอเริ่มอยู่ไปก็เริ่มกินเก่งขึ้นค่ะ
ผมขอเดินออกไปหามดกินด้านนอกได้หรือเปล่าอ่ะ
บางครั้งก็ออกมารับลมด้านนอกค่ะ ถึงหน้าตาน้องจะแปลกๆ แต่น้องก็มีนิสัยน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ
ถึงผมจะหน้ายาวเหมือนช้างอ่ะแต่ผมก็น่ารักนะ ผมไม่ได้กินแค่แมลงนะ ผมก็กินผลไม้ด้วยอ่ะ
ดูๆไปนึกว่าน้องมี3หัวค่ะ แต่ที่ไหนได้มองไปมองมาเท้าน้องนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะมาให้คะแนนความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่
ใครให้ผมมากสุดผมมีปักหมุดให้ด้วยนะ